5 พฤติกรรมที่ไม่น่ารักของคนสูงวัย ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามสูงวัยใจแซ่บด้วยค่ะ 1. บ่นตลอดเวลา ไม่ว่าจะเรื่องเล็กหรือว่าเรื่องใหญ่บ่นไปหมดนะคะทำให้คนรอบข้างรู้สึกเครียดแล้วก็อึดอัดค่ะ 2. ดื้อรั้น ไม่ฟังใคร ไม่ยอมรับความคิดเห็นหรือว่าคำแนะนำจากลูกหลาน แม้ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับตัวเองก็ตาม 3. เอาแต่ใจตัวเอง อยากให้ทุกคนตามใจตลอด ไม่คิดถึงความสะดวกของคนอื่น ต้องได้อย่างที่ตัวเองต้องการเสมอ 4. พูดจาไม่ถนอมน้ำใจ วิจารณ์คนอื่นแรงเกินไป พูดตรงเกินจนทำให้คนฟังเนี่ยเสียความรู้สึกค่ะ และ 5 นะคะ มองโลกในแง่ร้าย ชอบจับผิด คิดว่าทุกอย่างเนี่ยแย่ไปหมด มองแต่ข้อเสียของคนอื่น และชอบตำหนิคนอื่นค่ะ พฤติกรรมเหล่านี้นะคะ หากสูงวัยสามารถปรับเปลี่ยนได้ ก็จะกลายเป็นผู้สูงวัยที่น่ารัก อบอุ่น ลูกหลานอยากจะอยู่ใกล้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากแชร์ให้กับผู้สูงวัยด้วยนะคะ